ว่า รักเอ๋ย รักรัก พี่ขอฝากให้เจ้า ขอมอบดวงใจ ให้แม่สาวมาฟังพี่กล่าวเอาไว้ หัวใจพี่มี สี่ห้อง ขอมอบให้น้อง เองเลย
ตะเพชร กลับบ้านเดี๋ยวนี้ลูก เอ๊ะแม่บอกให้กลับ
คุณนาย คุณนายทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไม ฉันจะทำฉันเป็นแม่ฉันมีสิทธิ์
โยม อาตมาขอเถอะ
เออ หลวงตาเจ้าคะ ดิฉันขอโทษเจ้าค่ะ หลวงตาจะขออะไรดิฉันยอมทุกอย่างแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่ฉันไม่ยอมเจ้าค่ะ เพชรกลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้อย่าดื้อนะลูกไปรีบถอยไป
โอ้ย ทีนี้จะทำยังไงล่ะครับหลวงตา
แม่ แม่ครับ แม่ แม่ครับ แม่ แม่ครับ สวัสดีครับหลวงตา เห็นแม่ผมไหมครับ
เอ็งไม่ใช่คนแถวนี้เนี่ยหนู เอ็งมาจากไหนเหรอ
ผมชื่อเพชรครับ ผมมาจากกรุงเทพ แม่ผมบอกว่า จะพาผม ย้ายไปอยู่กับเพื่อน ที่เชียงใหม่ แม่บอกว่า ให้ผมมาแวะเที่ยวที่นี่ก่อน
เที่ยวที่วัดเนี่ยนะ
ครับ เห็นแม่ผมไหมครับ แม่ให้ผมรอในศาลา บอกว่าจะไปหาเจ้าอาวาสแล้วก็หายไปเลยครับ เห็นแม่ผมไหมครับ
<laughs> ว่าแล้วหลวงตานี่แหละเจ้าอาวาสไม่เคยมีใครมาหาสักคนเชื่อดิป่านเนี่ยแม่แกคงนั่งรถกลับกรุงเทพไปแล้ว
เอาแล้วไอ้ป๋องเบาๆเบาๆ
ขนาดนี้แล้วอ่ะ แกยังไม่รู้อีกเหรอ แม่แกเอาแกมาทิ้งที่วัด
ไม่ ไม่จริง แม่ครับ แม่ แม่ครับ แม่ แม่ครับ
อืม อืม
ฮะ
อืม อืม
อ๋อ เฮ้ยรอด้วย เฮ้ยรอด้วย
มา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 เออ เฮ้ยไอ้ป๋องข้าให้เอามาให้มัน ไอ้นี่
อ่ะกินซะ
นี่จะเอาไงดีวะเนี่ยฮะ นี่ข้าลองให้มันโทรไปหาแม่มันนะแม่มันก็ดันปิดเครื่องหนีซะอีก
ก็แง่ที่ครับหลวงตา
อืม
แม่มันอากาศนะชิงและจะเปิดเครื่องไว้ทำไมล่ะครับหลวงตา
อืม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 ก็จริงของเองอะนะ เอ๊หรือว่าจะให้มันไปตามแม่มันที่เชียงใหม่ฮะ
โอ้โหคงเจอแล้วครับหลวงตา แม่มันอาจจะโกหกไม่ได้ไปที่เชียงใหม่ก็ได้
อืมเหรอโอ้โอ้ อาจจะจริงอย่างเจ้าประคุณว่านะ คนสมัยนี้มันเป็นอะไรของมันเนี่ยฮะ ลูกทั้งคนเนี่ย มันก็ทำอย่างกับหมูกับหมาไม่อยากเลี้ยงก็เอามาปล่อยวัด เฮ้ยอุ้ย เออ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 ข้าขอโทษเว้ยหนูข้าขอโทษไม่ตั้งใจพูดเองเสียใจแล้วเว้ยหนู
แหมพูดไม่คิด ขอโทษครับหลวงตา
เองเนี่ยก่อนพูดหัดคิดซะหน่อยก็ดีเหมือนกันนะไอ้มันจะเทศกระบาลซะดีไหมเนี่ย ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
อ่ะรีบกินซะ อย่าคิดมากนะขนาดหมาแมวอ่ะหลวงตายังรับเลี้ยงไว้เลย เราเป็นคนอ่ะหลวงตาจะใจดำเชียวเลย
เรา
ใช่สิ เห็นหล่อๆอย่างฉันน่ะนะ แม่ก็เอามาทิ้งอยู่กับหลวงตาตั้งแต่เกิด แล้วแม่ก็หายจ้อยไปเลยไม่กลับมาเยี่ยมฉันอีกเลย
จริงเหรอวะ
จริงๆสิว่าเพื่อน แกมันยังโชคดีที่ได้ยังเห็นหน้าแม่ฉันน่ะสิหน้าตาแม่เป็นยังไงฉันยังไม่เคยเห็นเลย
ทำไมแม่เราใจร้ายจริงๆ
ไอ้เพชร ด่าแม่บาปนะเว้ย หลวงตาบอกว่าแม่ทุกคนน่ะ รักลูกไม่มีแม่คนไหนแล้วเว้ยใจร้ายอยากทิ้งลูก แม่เขาคงมีเหตุผลที่จะต้องทิ้งเราอ่ะมาอยู่ที่วัดด้วยกัน
เราอยากเห็นหน้าแม่เหลือเกิน
โอ้โห ง่ายนิดเดียว ก็แค่นอนหลับฝันอยากเจอแม่ที่ไหนก็ฝันได้ตามสบายและไม่มีใครว่าด้วยฟรีไม่เสียเงิน แต่ตอนเนี้ยรีบกินข้าวก่อนกันดีกว่า
มาช่วยลุงจับหน่อย จับไว้ อืม
ลุงมนสวัสดีครับ
สวัสดีไอ้ป๋อง
ไอ้เพชรเนี่ยลุงมน
สวัสดีครับ
เออสวัสดีลูก
ส่วนเนี่ยโยก หลานสาวลุงมนว่าที่แฟนฉัน
อืมเกินไปแล้วไอ้ป๋องฮะเอ็งนี่เกินไปแล้วนะ เอ้าแล้วนี่เหรอไอ้เพชร
อ้าวลุงรู้ได้ไงเนี่ย
เอ้าจะไม่รู้ได้ไงกับหลวงตาบอกข้ามาเช้านี้ โอ้โห หน้าตาผิวพรรณดีมานี่เพชรมานี่ลูก อืม มีราศีดีมากเลยผิวพรรณสะอาดสะอ้านมันลูกผู้ดีไม่น่ามาคบไก่ป๋องเลยผิวพรรณดูดีเลยเนี่ย
โอ้ย
เออ
โอ้ย
ไม่ต้องร้องหรอกลูก
งงอะดิ ลุงมนอะไม่ได้สับเปลือธรรมดานะเว้ย เป็นครูฝึกสอนลิเก อดีตลิเกเก่าแต่รับบทเป็นตัวโกง จริงไหมจ๊ะน้องโยก
ใช่หลวงตา ก็เป็นลิเกเก่า แต่เป็นพระเอก ถ้าสนับสนุนให้เกณฑ์เด็กๆแถวนี้มาฝึกลิเก ฉันกับป๋องก็กำลังฝึกอยู่กับลุงมนนี่แหละจ้ะ
โยกอะเป็นนางเอกลิเก ส่วนหล่อๆฉันน่ะก็เป็นพระเอกลิเก
โอ้ยดำเอ้ยนี่ไอ้เพชรเอ็งสนใจที่จะฝึกลิเกกับข้าไหม
ลิเกเหรอ
อื ม
อ้าว นี่ศพน้าแดงนี่นา นี่เขาเป็นอะไรตายเหรอคะ
เขาไม่หายใจอะลูก เฮ้ย กลัวอะไรกับศพ
ว่ารักเอ๋ยรักรัก พี่ขอ ฝาก ให้เจ้า ขอมอบหัวใจ ให้แม่สาว มาฟังที่กล่าว เอาไว้ หัวใจพี่มี สี่ห้อง ขอมอบให้น้อง เป็นนาย
โอ้ยพอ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 ไม่ต้องตีแล้ว นี่ไอ้ป๋อง เอ็งไม่ได้ซ้อมเลยใช่ไหมเนี่ย
เออคือฉัน
อะไร
ซ้อมนะลุงซ้อมทุกวันแต่ฉัน
เอาละเอ็งไม่ต้องพูดแล้ว นะถ้าพรุ่งนี้เอ็งทำไม่ดีกว่านี้นะ เอ็งโดนแน่
ครับลุง
ไปแยกย้ายกันไปซ้อม ไม่ไหวเลยครับหลวงตาไอ้ป๋องนี่ดื้อด้านจริงครับ
โยมก็ให้เวลาไอ้ป๋องมันหน่อยเถอะมันยังใหม่อยู่ แล้วนี่ เหลือกันแค่นี้เองเลย
โอ้เด็กสมัยนี้มันไม่สนใจลิเกเลยครับหลวงตาเอะอะก็เล่นแต่เกมซ้อมแต่วันสองวันหนีไปเล่นเกมหมดเลยครับ
อืม อันนี้ไอ้เพชรหายหัวไปไหนแล้วเนี่ย
ไอ้เพชรผมก็ยังไม่เห็นมันเหมือนกันครับ หลวงตาครับ ไอ้เพชรอยู่นู่นครับ